ยามเช้าค่ะทุกคน ดูเจ้าแครอทดูเจ้าแครอทอยากจะเล่นกับพี่เขา เฮ้ย พี่น้ำตาล น้องเป็นหมา friendly นะคะตัวนี้ แครอทก็อยากเล่นกับเขา เอออ่ะโอ้ยมาลูกมา แครอทเจอพี่กาแฟน้ำตาลวิ่ง วิ่งไป พี่แฟ พี่แฟมาอื้อวิ่งหนีอย่างเร็วเลย เจอ เจอกาแฟเขากาแฟกลับบ้านลูกแล้ว แต่ละตัวแครอทก็จะไปหาเพื่อน โอ้ วันนี้แดดแรงมาก